แต่แย่ไม่จ่วย hand trap แล้วคือแบบเล่นก่อนจ่วยอย่างนี้ อู้ very good very good very good <laughs> บ้าบอ ประชดชีวิตผ่าน turn แม่ม <laughs> เฮ้ยทำไมมือเป็นอย่างนี้ โอ้โห อ้าว อ้าว800อย่างไรก็การันตีว่าผมไม่ตายแล้วกันนะ เพราะเป็นลุงทอง turn แรกคงไม่6คงไม่8,000เลย เฮ้ยเขาเล่นเองเลยเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้โม่นะ เฮ้ย Monster Reborn ว่ะ แตกจริงอะเมื่อกี้แตกจริง เจอเด็กเมื่อกี้นี่โอเคยอมฮะ เขาตั้งกันด้วยอ่ะ เขาคิดว่าเขาเล่น turn แรกหรือคนแรกหรือเปล่า เฟส ไม่แล้วกันนะ เผื่อมาเซตเพิ่มนะครับ เอาเซตเพิ่มไหม ทุกผมต้องจั่วเพื่อหาของเล่นจริงอ่ะ โอ้โหบูมอย่างนี้โอ้โห เฮ้ย ไอ้บ้า มันดูมันมูฟดิ โอ้แพ้ก็ได้นะครับตานี้นะครับถ้ามูฟอย่างนี้นะ โกรธอะ โกรธอะทุกคนดูมันมูฟดิ โห <laughs> บ้าบอ สมูฟงี้ก็ตายเถอะจริง สมูฟงี้ก็ตายอ่ะไม่รอดอยู่แล้ว บูฟอย่างนี้นี่แตกแน่นอนอ่ะ โอ้โห อันนี้อาจจะไม่ใช่ว่าผมก็ได้นะ เฮ้ย สเปรย์ไปเลยครับขอจั่ว3ใบหน่อยครับ <laughs> อยู่ดีเปิดหมด หมดบอร์ดเลยนะถ้าเพื่อนยิงถ้าฝั่งตรงข้ามยิงใบนี้นี่หมดบอร์ดเลยนะ ยิงปะ อ๋อยิงตัวเองรอดไป ซีดเลยเมื่อกี้ผมอะ โอ้โหผมกูขมับเลย ผมปวดหัวเลย How to play ครับผม No engage No engage No no lay What the fuck หน้าผมหยีมากอะ No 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 not this toy not to God โอ้โห เจ็บปวดอะ เจ็บปวดมากครับ เหตุผลหนึ่งเดียวที่ผมให้สเปซผมจะจัว เพ็กซี่จัวเพ็กซี่ กรี โทษนะเพื่อน โคตรแบบ เนี่ยโหนี่มันตานี่มันเป็นเกมที่ดวงซวยที่สุดในชีวิตผมที่เล่นมาใน Master Duel เลยนะครับ ทอยแมร์ยูนิคอร์น ทิ้งมือ ยัดเด็ก จะขึ้นโยน ตี5,300ตีหนึ่งทีเข้าจะขึ้นไม่ได้ขึ้น โยนแท็บอันนี้ดีกว่าครับ รู้เวทพอหรือเปล่าเนี่ย พอแหละ3ใบพอดี ดูเดือดอะ มีแต่ธาตุแสงนะทุกคน ผมกุมขมับเด็ดขาดมากๆนะครับ เฮ้ยเรากำดักมาเซตทุกคน เฮ้ยเอาออกไปไม่เอาออกไปนะครับเอาออกไปนะ ขอชนะเถอะถึงแม้ว่าจะมูฟเน่าขนาดนี้นะครับนี่ โอ้โห ชนะได้ยังไงครับเนี่ย โอ้ ดูเดือดสวัสดีครับคุณดนัยสไตล์สวัสดีครับ บอกเลยครับว่าตอนนี้ดูเดือดมากขอ save ไว้ได้ไหม save replay แล้วกันตอนนี้นะครับ ดูเดือดอะแบบ เฮ้ย นี่ไม่ใช่วันของผมอะ <laughs>